อยู่ดีๆตามันทางข้างซ้ายอะค่ะ เห็นจางๆ เป็นฝ้าๆขึ้นมาแล้วเหมือนมีเมฆมาบังที่ตาค่ะ การใช้ชีวิตก็ลำบาก เจอฝุ่นเจอแสงคือจะแสบตามากเลยค่ะ ปอแบบเลิกใส่ส้นสูงไปเลยค่ะ ไม่กล้าออกไปไหนถ้าสมมติว่าแบบไม่คุ้นเคยกับที่ตรงนั้นจริงๆอะค่ะ เครียดมากแบบกลายเป็นโรควิตกกังวลนะคะ
ครั้งแรกที่เจอเนี่ยก็คือว่าการมองเห็นของตาข้างหนึ่งของน้องปอเนี่ยลดลงอย่างมาก ตัวผิวกระจกตาเนี่ยขรุขระมากไม่เรียบเลย เซลล์ที่บุอยู่บนผิวดวงตาเนี่ยมันผิดปกติหมดเลย ซึ่งจะมาปกคลุมตัวผิวกระจกตาเนี่ยพร่องไปมันตายไป วินิจฉัยค่อนข้างจะมั่นใจว่าน่าจะเป็นโรคเขาเรียกว่าสเต็มเซลล์บกพร่อง
ตอนที่ตาปออะค่ะมองไม่เห็นอะ ปอไม่ได้บอกใครด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ทราบเลยค่ะ ปอไม่กล้าบอกท่าน ตอนนั้นคิดว่าแบบคงบอดไปแล้ว เราก็เลยแบบ พยายามใช้ชีวิตคือทำเหมือนให้กำลังใจตัวเองอะค่ะเรายังเหลือตาข้างนี้เรายังเหลือตาข้างนี้วะเราต้องรักษาตาอีกข้างนึงให้มันดีที่สุดแค่นั้นเอง
โชคดีที่ว่าเขาเป็นข้างเดียว อีกข้างหนึ่งพอเราตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่ากระจกตายังดีผิวดวงตาเรียบใสไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด นั่นก็คือว่าเราเอาสเต็มเซลล์จากตาข้างที่เขาดีเนี่ยก็เอามาเพาะ แล้วก็เอาแผ่นทั้งแผ่นเนี่ยเข้าไปปลูกถ่ายในตาข้างที่เขาเป็น
มันเป็นชีวิตใหม่มากจริงๆ โลกมันเปลี่ยนค่ะ ได้เห็นอะไรใหม่ๆ แล้วได้เห็นอะไรสวยๆ งามๆ ที่มันชัดเจนขึ้นกว่าเดิม กลับมาทำงานได้อย่างแบบมีความสุขมากขึ้น กลับมาขับรถ อ่านหนังสือ แค่เรากรีดอายไลเนอร์สองข้างเท่ากันก็ถือว่าดีมากแล้ว
มันเป็นความชื่นใจ พอเราเห็นคนไข้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนไข้อะไรก็ตามที่เรารักษา แล้วก็เขาเห็นคุณค่า เขาเห็นสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นสิ่งตอบแทนกลับมาที่ทำให้คนที่ทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีแรงที่จะทำต่อไปค่ะ
เราก็จะรักษาดวงตาเนี้ยไปให้ดีที่สุด เพื่อจะเอาดวงตาเนี้ยไปทำสิ่งดีๆ ให้กับสังคมต่อไป